เห็ดแห้งด้วยจ้า นี่ยายก๋งไม่ได้เก็บนะคะเนี่ย เขาแห้งแต่ดอกใหญ่มาก อยู่ด้วยกันเลย เห็ดแห้งมาก ดอกใหญ่ ฝนไม่ได้ตกมาหลายวันแล้ว เห็ดแห้งมากค่ะ ลมก็แรง เห็ดก็แห้ง ยายก๋งจะต้องเลือกเอา เนี่ยเป็นอย่างนี้ค่ะ ขอบเขาจะเป็นสีน้ำตาล ถ้าเขาเริ่มแห้ง แห้งมาแล้ว โอ้ย ยุงป่าก็เยอะมากเลย ยุงป่านี่สุดๆ อันนี้เห็ดของยายก๋งก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ครึ่งถัง เด้อจ้า เห็ดจ้า มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกเน่าก็มี เริ่มแล้ว ดอกแห้งก็มี มีทุกอย่าง เห็ดที่เห็นนี่เก็บไม่ได้ทุกอันนะคะ จะเลือกเอาเป็นบางอันที่ยังสวยๆ อยู่ โอ๊ย ทำไมเหนียว คิดว่านี่จะเลือกเอานะคะ เห็ดเริ่มเน่าแล้ว อุ้ย อันนี้ก็ไม่สวย เอาดอกนี้ดีกว่า ดอกเล็ก เจอเห็ด 20-30 ดอกก็ได้แค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าเขาแห้งและก็เน่า จะเลือกเอาแต่ดอกสวยๆ เป็นกระจุกเลย แต่มีแต่เห็ดแห้งนะคะ จ้า มาเก็บเห็ดกันค่ะ อันนี้เขายังชั่วหน่อย เขาไม่ได้แห้งมาก เห็ดเลยจ้า เห็ด มาเก็บเห็ดกับยายก๋งนะคะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย อยู่ในใต้กิ่งไม้เนี่ย อยู่ใต้กิ่งไม้ค่ะ ดอกใหญ่ๆ เจออีกแล้วค่ะ ดอกใหญ่ๆ เลย เห็ดแถวนี้น่าจะไม่มีคนเก็บนะ ยายก๋งก็ไม่ได้มา มาสองรอบ อันนี้รอบที่สาม ดอกใหญ่มาก เห็ดมันปูเด้อจ้า เห็ดมันปูสวยๆ มาเก็บเห็ดด้วยกันค่ะ ดอกเน่า ยายก๋งก็จะเลือกเอานะคะ ยายก๋งก็ออกจากป่านั่นแล้วค่ะ เห็ดก็ได้หนึ่งถังกับหนึ่งถุง เห็ดก็เลือกเอาแต่ดอกสวยๆ ค่ะ ดอกแห้งๆ ยายก๋งไม่ได้เอา ไปต่อค่ะ เก็บเห็ดต่อ นี่เลยจ้าเห็ด วันนี้ยายก๋งก็ได้เห็ดแค่นี้แหละค่ะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ พ่อบ้านมาถึงแล้ว เห็ดก็ดอกใหญ่ๆ ดอกสวยเหมือนเดิม เห็ดวันนี้แห้งมาก แต่ยายก๋งก็เลือกเอา เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ